นับตั้งแต่จบสงครามโลกครั้งที่ 2 ลงนะครับ เศรษฐกิจของโลกใบนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ เรื่องของสภาพคล่องเรื่องของเม็ดเงิน เติบโตขึ้นมากมายนะครับ ดังนั้นคนจึงเริ่มต้นมองหาวิธีการในการที่จะบริหารเงินของตัวเองมากขึ้น และสิ่งนี้เองครับก็นำมาสู่วิชาชีพหนึ่งที่เราเรียกกันนะครับว่านักวางแผนการเงินครับ Wealth History ในตอนนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าจุดกำเนิดของนักวางแผนการเงิน CFP นั้นเขามีที่มาอย่างไรครับ Wealth History ประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องความมั่งคั่ง และเบื้องลึกเบื้องหลังในแวดวงเศรษฐกิจการลงทุนให้รู้ลึกรู้รอบเข้าใจไปกว่าที่เคยเข้าใจมาก่อน สวัสดีครับ ผมวิทย์ สิทธิเวคิน และนี่คือ Wealth History เรามามองย้อนกลับไปครับในปี 1969 ถ้าเกิดว่าเป็นปีไทยก็ปี 2512 นี้นะครับ ถ้าเรามองเทียบกรอบประวัติศาสตร์โลกก็อยู่ประมาณปีที่ 24 หลังจากที่สงครามนั้นจบลงนะครับ ในช่วงเวลานั้นครับ มีความต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนการเงิน ณ เวลานั้นของคนอเมริกันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ และทำให้ในวันที่ 12 ธันวาคมของปีนั้นเอง 1969 หรือว่า 2512 นี้ที่นครชิคาโกครับได้มีการรวมตัวกันครับเพื่อกำหนดขั้นตอนการปฏิบัติต่างๆ ซึ่งถือได้นะครับว่าเป็นก้าวแรกที่มีความตั้งใจสานต่อแนวคิด การวางแผนการเงินแบบองค์รวมครับที่แตกต่างไปจากการให้คำแนะนำแบบเดิมในสมัยนั้น ตรงที่ว่าการวางแผนการเงินต่อไปนี้จะมาจากการรวบรวมความรู้จากกลุ่มสาขาต่างๆของอุตสาหกรรมบริการทางการเงินครับ พวกเขามองนะครับว่าการวางแผนการเงินภายใต้แนวคิดนี้ จะให้ประโยชน์กับผู้คนได้ครบถ้วนมากกว่า ซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการอาชีพนักวางแผนการเงิน จนนำมาสู่การก่อตั้งสมาคมนานาชาติสำหรับนักวางแผนการเงิน IAFP และวิทยาลัยสำหรับการวางแผนทางการเงินในปีนั้นเองครับ และต่อมาครับอีก 3 ปีถัดมาคือในปี 1972 ครับ สมาคมนานาชาติสำหรับนักวางแผนการเงิน IAFP นี้เปิดรับนักเรียนกลุ่มแรกให้เข้าไปศึกษาหลักสูตรคุณวุฒิวิชาชีพ นักวางแผนการเงิน CFP ในวิทยาลัยสำหรับการวางแผนทางการเงิน และ 1 ปีหลังจากนั้นครับมีนักเรียนจำนวน 42 คนสำเร็จการศึกษา ซึ่งถือได้ว่าเป็นก้าวแรกของภารกิจที่มุ่งหน้าเผยแพร่บริการทางการเงินที่มีมาตรฐานออกไปให้ไกลกว่าดินแดนของสหรัฐอเมริกาครับ ในปี 1985 ครับ 13 ปีหลังจากการสร้างหลักสูตรพร้อมใบประกาศนียบัตร แม้ว่าทางวิทยาลัยจะได้เสริมสร้างบุคลากรนักวางแผนการเงินที่มีคุณภาพในเชิงของความรู้ แต่ครับวิทยาลัยเองมองเห็นถึงความสำคัญที่จะต้องพัฒนาเรื่องจรรยาบรรณและจริยธรรมที่ตนนั้นไม่อาจทำได้โดยลำพังครับ จึงได้มีการก่อตั้งสถาบันอิสระที่ไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งมีหน้าที่รับรองมาตรฐานของนักวางแผนการเงิน ว่าจะยึดหลักจรรยาบรรณการทำงานโดยอิงจากผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นสำคัญ รักษาความลับและหลีกเลี่ยงประโยชน์ทับซ้อน รวมถึงค้ำชูความซื่อสัตย์ในวิชาชีพ โดยทางวิทยาลัยได้ตกลงโอนย้ายเครื่องหมายรับรองคุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงิน CFP ให้กับองค์กรอิสระแห่งใหม่ที่มีชื่อว่า International Board of Standards and Practices for Certified Financial Planners Inc. IBCFP หรือที่รู้จักกันในปัจจุบันนะครับว่า CFP Board ต่อมาครับในปี 2000 ก็คือปี 2543 บ้านเหล่านี้เนี่ยนะครับ CFP Board ตกลงที่จะก่อตั้งอีกหนึ่งสถาบันใหม่ เพื่อเข้ามาดูแลบริหารโครงการคุณวุฒิวิชาชีพ นักวางแผนการเงิน CFP และเครื่องหมายรับรองคุณวุฒิวิชาชีพ นักวางแผนการเงิน CFP ในต่างประเทศ ซึ่งก็เกิดเป็น Financial Planning Standards Board หรือว่า FPSB ในปี 2004 แล้วครับ ในฐานะองค์กรไม่แสวงผลกำไร และในปัจจุบันครับ FPSB มีประเทศสมาชิกอยู่กว่า 27 ประเทศ และมีจำนวนผู้ขึ้นทะเบียนเป็นนักวางแผนการเงิน CFP อีกกว่า 213,000 คนครับ อะไรล่ะครับ คือสาเหตุที่เกิดนักวางแผนการเงิน CFP ครั้งแรกมาสู่ปัจจุบันนี้ Pain point ล่ะครับ หรือว่าต้นตอของปัญหาที่ลูกค้ามีนะครับ ซึ่งก็นำมาสู่การก่อตั้งอาชีพนักวางแผนการเงิน CFP คือการขาดมาตรฐานกลางในอุตสาหกรรมบริการทางการเงิน ที่เป็นความท้าทายต่อผู้บริโภค ที่ต้องการมีที่ปรึกษาการเงินล่ะครับ แต่ไม่สามารถที่จะประเมิน หรือว่ามีหลักฐานแสดงความน่าเชื่อถือของนักวางแผนการเงินได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งในเวลานั้นครับ ปัญหาเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากังวล ในมุมมองของจรรยาบรรณวิชาชีพ ที่จะต้องไม่เอาเปรียบผู้บริโภคจากความไม่รู้ของผู้บริโภค และอีกหนึ่งปัญหาครับคือเรื่องของความซับซ้อนของผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆ ที่ต้องอาศัยความรู้ เวลาและประสบการณ์ในการทำความเข้าใจเชิงลึก เป้าหมายขององค์กรก็คือ ต้องการจะสร้างมาตรฐานของนักวางแผนการเงินที่มีความสามารถที่ได้รับการรับรองและเชื่อถือได้นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของคุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงิน CFP เข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไรครับ การเข้ามาครั้งแรกของคุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงิน CFP ในประเทศไทย เริ่มต้นอย่างเป็นทางการเมื่อสมาคมนักวางแผนการเงินไทย หรือว่า Thai Financial Planners Association TFPA ได้ถูกจัดตั้งขึ้นโดยเป็นองค์กรที่ไม่แสวงผลกำไรครับ ในวันที่ 26 กันยายนของปีพ.ศ. 2550 ถ้าเกิดว่าปีนั้นเรามองดูนะครับก็คือ 10 ปีครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ต้มยำกุ้งหรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจของบ้านเราในปี 2540 นี่นะครับ ซึ่งในเวลานั้นเองก็คือปี 2550 นั้น มีผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ ทางด้านของ Thai Financial Planners Association หรือว่า TFPA นะครับ ร่วมกันทั้งบุคคลและนิติบุคคลจำนวน 39 ราย ซึ่งประกอบด้วยธนาคารพาณิชย์ บริษัทประกันชีวิต บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าตลท.โดยเล็งเห็นประโยชน์ของบริการวางแผนการเงินที่จะมีต่อประชาชนนะครับและอุตสาหกรรมการเงินของประเทศไทยเนี่ยเป็นสำคัญ และในปีเดียวกันเลย 2550 เนี่ยนะครับ สมาคม TFPA ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกนะครับของ Financial Planning Standards Board หรือว่า FPSB โดยเป็นสมาชิกลำดับที่ 22 จาก 26 ประเทศทั่วโลกเลย โดยมุ่งผลิตนักวางแผนการเงิน CFP ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถและก็จรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพ ได้รับการยอมรับและมีความน่าเชื่อถือในระดับสากล หลายท่านอาจจะมีคำถามนะครับว่า แล้วเรื่องของความแตกต่างระหว่างนักวางแผนการเงิน CFP กับอาชีพทางการเงินอื่นๆ ตัวอย่างเช่น 1. Investment Consultant หรือว่า IC 2 ครับ Investment Planner หรือว่า IP หรือว่า 3 ครับ Chartered Financial Analyst หรือว่า CFA ทั้ง 3 อาชีพนี้ครับ ถ้าหากว่าเราดูผ่านๆครับ อาจทำให้บางคนสับสนกับอาชีพนักวางแผนการเงิน CFP ได้ แต่แท้จริงแล้วนะครับ จุดสังเกตหลักเลยที่จะช่วยแยกความต่างนะครับของนักวางแผนการเงิน CFP จากอาชีพอื่นๆได้ อย่างชัดเจนที่สุดคือการให้น้ำหนักความสำคัญไปกับเรื่องของวิธีการวางแผนการเงินแบบองค์รวม จะพยายามตั้งคำถามกับลูกค้า เพื่อให้เข้าใจชีวิตภาพรวม เพื่อให้เข้าใจนะครับถึงความเชื่อมโยงทางการเงินในจุดต่างๆของลูกค้าคนนั้น ก่อนที่จะนำมาวางแผน นักวางแผนการเงินยังเป็นที่ปรึกษาตลอดทางการใช้ชีวิตให้กับลูกค้ารายบุคคล โดยเฉพาะและพยายามทำให้ลูกค้าคนนั้นไปถึงเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้ ซึ่งตรงนี้แหละครับไม่เหมือนกับนักวิเคราะห์ หรือกูรูทางการเงิน ที่จะประเมินสถานการณ์ ภาพรวมของเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกของการลงทุน แต่อาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องแบบเฉพาะเจาะจงกับเรา ทีนี้ครับข้อดีของการเป็นนักวางแผนการเงิน CFP คืออะไรครับ ข้อดีของการเป็นนักวางแผนการเงิน CFP คือความรู้และแนวคิดที่สามารถตอบโจทย์เป้าหมายของลูกค้าได้ครบถ้วนมากขึ้น จากการมองการเงินเป็นภาพรวม เมื่อลูกค้าพึงพอใจก็จะทำให้แนวโน้มการกลับมาใช้บริการต่อเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเป็นผลบวกต่อนักวางแผนการเงินเอง ย้อนกลับไปครับเมื่อปี 2558 ครับ FPSB เคยทำการสำรวจความเห็นของผู้บริโภคจำนวนมากกว่า 19,000 รายในประเทศสมาชิกของ FPSB จำนวน 19 ประเทศ ในมุมมองของผู้รับคำปรึกษาต่อประโยชน์ของการใช้บริการจากนักวางแผนการเงิน CFP ส่วนใหญ่ 58% ตอบแบบนี้ครับ บอกนักวางแผนการเงิน CFP เป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ไว้วางใจได้ 56% ตอบนะครับว่านักวางแผนการเงิน CFP ให้ความรู้เรื่องการเงิน และทำให้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย และนักวางแผนการเงิน CFP จะทำแผนการเงินสำหรับเป้าหมายระยะยาวที่เหมาะสมกับความต้องการ ซึ่งช่วยทำให้สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่วางไว้ได้ 55% ตอบครับว่านักวางแผนการเงิน CFP ยึดมั่นในจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพอย่างเคร่งครัด ในฝั่งของผลสำรวจความคิดเห็นของสถาบันการเงิน 92 แห่งที่มีนักวางแผนการเงิน CFP ทำงานอยู่ความคิดเห็นส่วนใหญ่ที่มีต่อนักวางแผนการเงิน CFP เป็นไปในทิศทางที่ดีในหลายๆด้าน เช่น ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถสร้างกำไรให้องค์กรได้มากกว่า และมีอัตราการเติบโตของขนาดสินทรัพย์ภายใต้การจัดการที่สูงกว่าที่ปรึกษาทางการเงินทั่วไป ช่วยทำให้องค์กรได้รับข้อร้องเรียนจากลูกค้าลดลง การทำงานของนักวางแผนการเงิน CFP ครับ ช่วยให้องค์กรนั้นมีประสิทธิภาพ สร้างความแตกต่างทางธุรกิจ สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้มากขึ้น และมีโอกาสความก้าวหน้าในอาชีพสูงกว่าที่ปรึกษาทางการเงินทั่วไปอีกด้วย และที่น่าสนใจครับ คือ 79% ขององค์กรที่ร่วมทำการวิจัยนั้น มีแผนการในการจะเพิ่มจำนวนบุคลากรที่เป็นนักวางแผนการเงิน CFP มีความหมายนะครับว่าคุณวุฒิและศักยภาพของนักวางแผนการเงิน CFP นั้น เป็นที่ได้รับการยอมรับ และเป็นที่ต้องการในองค์กรต่างๆ อย่างมากทีเดียวครับ และทั้งหมดนี้นะครับจะทำให้เราได้เข้าใจนะครับว่ากว่าที่จะมีนักวางแผนการเงิน CFP นั้น ความเป็นมาต่างๆ เป็นอย่างไร วิวัฒนาการต่างๆ เป็นอย่างไร และเสียงตอบรับของ Stakeholder ในวงการการเงินทั้งในระดับบุคคลและบริษัทนั้นเป็นอย่างไรครับ